มาแกะกล่องสุ่ม
เกมกันค่ะ
Animal House
Animal House กันจ้า มีบอร์ดเป็น House Animal ทั้งหลายเนาะมีตัวอะไรบ้างนอนอยู่ที่ไหนนะ
อืม อันนี้ไง
เดี๋ยวเรามาตามหากัน อ่ะสกุชี่มาสุ่มกันเลยคนละสามจุ่มนะจ๊ะเด็กๆหลับตาจุ่มแล้ว
เจ๊จับตาจับตา สามอัน อันนี้ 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 แล้วก็ แล้วก็ อันนี้โอเค
แม่เลือกให้เอาไหม
ไม่
อ่า โอเค
มันไม่ตุ่ม
เปิดทีละคนนะคะ ใครเปิดก่อนเอ่ย
ฟังเปิดก่อนเลย โอเคเออให้ใส่ออกดังดังดัง
เก็บการ์ดก่อน
หยิบการกันนะน้องน้องว่าน้องได้ลูกคู่แล้ว
น้องหมูเด้ง
อ่า
ไม่ใช
ปัง่ได้แล้ว
แลนะคะ แลอ่ะดูซิแลตัวอะไรอ่ะ อ้าวนกฮูกนี่นะนกฮูกอยู่ที่ไหนนะนกฮูกนอนตรงไหน
น้องก็คือแก เอ่มเดี๋ยวก่อนนะหาก่อน
น้องพูดนอนตรงไหนมีต้นไม้
นอนในถ้ำเหรอ
นี่ นอนที่โพรงต้นไม้แบบนี้ถูกต้องเลย
ฮะ เย้
โอเค ไหนขอดูหน่อย อ่า
ได้สีเขียวนะคะ
ตา ตาเจ๊เป
สีเขียิ
ด
วเออ
อ่าเจ๊ได้แลเหมือนกัน แลตัวอะไรนะ
ไหนดูหน่อยนะ
เฮ้ย อันนี้เป็นหมีน้องหมี
อ่า
ไหน
หมี
น้องหมีนะ
เจ๊ได้แลหมีอ่าเจ๊แปะซิที่นอนของหมีอยู่ที่ไหนนะ
เพื่อนมา
น้องของหมีเหรอ อยู่ในถ้ำหรือเปล่า
ใช่ มันมีถ้ำตั้งสี่ถ้ำนะ ต้องดูนะว่า อยู่ถ้ำไหน
หนูว่าอยู่ถ้ำอันนี้
ใช่ ถ้ำใหญ่สุด
แกไม่ได้
นี่
เราไปตามหนูนะ
เลยจ้า
นี่จ้า
หยิบการ์ดออกมาดูก่อน
ทำไมมันกลับด้านอ่ะ
หุยสีแดง legendary สิ
อุ้ยสีแดง
ฟังได้ legendary ตัวอะไรอ่ะ ตัวอะไร ตัวอะไรเปิดดู
อ้า น่ารัก
น้องเม่นน่ารักไหม
น่ารัก
ไหนโชว์หน่อยโชว์หน่อย
นี่ไง
โชว์หน่อย ไม่เห็นเลยค่ะ โอเค น้องเม่นแคน่ารักมาก
เล็กสุดเล็กสุดเล็กสุดเหรอเนี่ย
ใช่แล้วช่วงนั้นแหละ
ใช่ใช่
น้องเม่นนอนตรงนี้ถ้ำบนบนหน่อยนะน้องเม่นอยู่ถ้ำบนบนตาเจ๊แล้ว เจ๊ได้อะไร
อีไป
อ่าเจ๊ได้ epic epic ตัวอะไรนะ
อ๋อคือสีแดงเจ๊เลย
โอ้ยอะไร
อ่า
ตามของมัน
ตัวอะไรอ่ะ
ติ๊งซอกฟ็อกซ์
ตัวจิ้งจอกขอดูหน่อย
เอ๊ะ
จิ้งจอกอ่าจิ้งจอกนอนถ้ำไหน
ทำนึงนะ
มันทำ
จิ้งจอก
ขอแกะ
นี้
เขานอนในถ้ำนะรู้ปะถ้ำ
ทำนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอไปเอามาก่อนนะ
ถ้ำจิ้งจอกอยู่อันนี้ โอเค อ่าเหลืออีกคนละสองคนละหนึ่งใช่ไหมใครจะเปิดก่อนคะ
ไออัน
เปิดก่อน ถูกสุดท้ายของเจ๊เป็นตัวอะไรนะ
ความมาน่ะ
common นะเจ๊ได้ common ตัวอะไรเปิดสิที่มันเหลือถ้ำอยู่นิดนึง
น่าเกลียด เฮ้ยน่ารัก
ตัวอะไรอะ
พึ่ง
เฮ้ยน้องน้องพึ่งปี
อ่าผึ้งบีผึ้งโอเค นี่นะ
อ่า
เอ้า เธอแอบดูก่อนเวลาไม่ได้นะ <laughs> อ่า ไหน ไหนที่นอนของผึ้งอยู่ที่ไหนคะ บ้านผึ้งอยู่ไหน นี่รังผึ้งอยู่ตรงนี้ ไหนเธอแอบดูตัวอะไรจ๊ะ อ้าวอ่ะการ์ดล่ะ การ์ดเป็นอะไร การ์ดเป็น common common โอเค
น้องกระต่าย
อ่า แล้วก็เป็นตัวอะไรนะคะ ขอโชว์หน่อยนะ
กระต่าย
กระต่ายน่ารักมากเลยใช่ไหม
ใช่
อ่าถ้ำกระต่ายอยู่ไหนเอ่ย กระต่ายก็นอนในถ้ำเหมือนกัน กระต่ายชอบนอนในโพรงใช่ไหม
นี่
เป็นโพรงกระต่ายอยู่ตรงนี้ อ่ะ
โอ้
แปะตรงนี้ เอ้ย
เลือกแบบ
ให้น้องแปะ โอเค อ่า เรียบร้อยแล้ว
เรียกแบบนั้น
เป็นไงบ้างวันนี้สนุกไหมคะ
สนุก
ค่ะ
bye bye ก่อน ปัง bye bye ก่อน
ไว้
bye bye คลิปหน่อย
ที่โยโนบ้านแล้ว
ต้องเปิด